สวัสดีครับ ผมคิดว่า เหล่า the Kop หรือเหล่า กองเชียร์ของ liverpool หรือคนที่ติดตามช่องของผมเนี่ยนะครับที่ได้พูดคุยกันโดยเฉพาะในเรื่องของ ฟุตบอลนะครับ แน่นอนว่าผมเนี่ยนะครับก็เชียร์ทีม liverpool อยู่ทีมเดียวจากผลงานในซีซั่นที่ผ่านมานะครับ liverpool เนี่ย โชว์ผลงานที่มันสุดยอดมากนะครับ ลงเล่นทั้งหมด หกสิบสาม เกม แล้วก็ได้ลุ้น trophy เนี่ย ถึงสี่ trophy แต่เก็บถ้วยเล็กมาได้แค่สอง trophy เท่านั้นเอง ใน premier league เนี่ยลงเล่นไปสามสิบแปดเกมนะครับ เล่นเกมแรกสิบสี่สิงหาสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็เล่นนัดสุดท้าย วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาแล้วก็เก็บสามแต้มได้ในเกมสุดท้ายด้วยนะครับแต่ไม่ดีพอที่เป็นแชมป์ แข่งสามสิบแปด ชนะยี่สิบแปดเสมอแปดแพ้สองนะครับมีอยู่เก้าสิบสองแต้มยิงได้เก้าสิบสี่เสียยี่สิบหกลูกได้ลบเสียเนี่ย บวกหกสิบแปดลูก ทำแต้มขนาดนั้นแต่เราก็ไม่สามารถเอาชนะแมนซิตี้ได้เพราะแมนซิตี้เนี่ย เฉือนชนะเราไปในเกมสุดท้าย แค่แต้มเดียวนะครับโดยเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่า ถูกนำไปก่อน สองศูนย์ เร่งแซงมาได้นะครับ เปอร์เซ็นต์ชัยชนะเนี่ยเฉพาะใน premier league liverpool เนี่ย มีเปอร์เซ็นต์ชัยชนะ ถึง เจ็ดสิบสามจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน เอฟ เอ คัพเนี่ย liverpool เนี่ยเริ่มเล่นเกมแรกเนี่ยแปดมกราคม สองพันยี่สิบสองจากนั้นก็ไปเล่นในเกมสุดท้ายในนัดชิงชนะเลิศนะครับวันที่สิบสี่พฤษภา ในการดวลจุดโทษกับเชลซีในปีสองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ได้แชมป์นะครับ ในการแข่งหกเกมเนี่ยนะครับ liverpool เนี่ยชนะห้าเสมอหนึ่งนัดสุดท้ายแหละนะครับก็ไปเสมอแล้วก็แล้วก็ไปดวลจุดโทษชนะนะครับ ยิงได้ถึงสิบสามลูก เสียไปห้านะครับ ลูก ได้ลบเสียเนี่ยบวกแปด ชัยชนะเนี่ยถึง แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ในคาราบาวคัพนะครับ liverpool เนี่ย เล่นเกมแรกยี่สิบเอ็ดกันยายนสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ไปเล่นนัดสุดท้ายในนัดชิงชนะเลิศ วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสองนะครับ โดยเริ่มเล่นตั้งแต่รอบสามเลยแล้วก็ไปถึงนัดชิงชนะเลิศแล้วก็ไปดูจุดโทษชนะอีกเหมือนกันนะครับ โดยแข่งหกเกมนะครับเอาชุดผสมลงไปแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอ มีโอกาสลุ้นที่จะได้ trophy มากขึ้นก็เริ่มเน้นตัวจริงมากขึ้นนะครับ แต่ ผู้รักษาประตูเนี่ยก็ยังเป็นดาวรุ่งอย่างควีนคาร์เลเฮอร์อยู่นะครับ ในหกเกมเนี่ยชนะสามเสมอสามนะครับ แล้วก็ยิงได้สิบเสียสามนะครับลูกได้ลบเสียเนี่ยบวกเจ็ด ผลงานสถิติชัยชนะเนี่ยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก นะครับ ลงเล่นเกมแรก สิบห้า กันยา สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็เล่นนัดสุดท้ายนะครับในนัดชิงชนะเลิศที่ปารีสนะครับซึ่งเป็นสนามที่ถูกย้ายมาจากยูเครน เตะในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ liverpool เนี่ยก็ไปพลาดท่าแพ้ให้กับเรอัลมาดริด ด้วยประตูเดียวนะครับของวินิซิอุสด้วยความเหนียวของตัว เราเล่นไปในถ้วย ยู ซี แอล เนี่ยนะครับ สิบสาม เกมเนี่ยชนะ สิบ เสมอ หนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้ สอง นะครับ ยิงได้ สามสิบ เสีย สิบสี่ นะครับลูกได้ลูกเสียเนี่ย สิบหก ลูก เปอร์เซ็นต์ชัยชนะ เจ็ดสิบหก จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมแล้วเนี่ย liverpool เนี่ยซีซั่นที่ผ่านมานะครับ เตะไปถึง หกสิบสาม เกม ชนะ สี่สิบหก เสมอ สิบสาม แพ้ สี่ นะครับ ยิงไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ลูกนะครับในทุกรายการนะครับโหดมากนะครับ แล้วก็เสียไป สี่สิบแปด ลูก ลูกได้ลูกเสียเนี่ยบวก เก้าสิบเก้า ลูก เปอร์เซ็นต์ชัยชนะเนี่ยถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ พอเข้ามาในซีซั่นถัดมา สองพันยี่สิบสอง ต่อ สองพันยี่สิบสาม จาก อะไรมันฮารุฮารา เล่นไปถึง หกสิบสาม เกมนะครับผลงานกระฉูดแตกถูกคาดหวังสูงมากนะครับ แต่ปรากฏว่า liverpool เนี่ยออกสตาร์ทในช่วงแรก คิดดูนะครับว่า สิบสอง เกมแรกเนี่ย liverpool เนี่ย ชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สี่ นะครับ หลุดจาก กลุ่มที่จะลุ้นแชมป์ไปเรียบร้อยนะครับ หวังแค่โควต้า ยู ซี แอล แล้วก็ถ้านับผลงานเนี่ย เล่นไป ยี่สิบเก้า เกมแพ้ไปถึง เก้า เกมเสมอ แปด คิดดูว่าทำแต้มหล่นไปเยอะแค่ไหนนะครับ เก็บได้แค่ สี่สิบสี่ แต้มเท่านั้นเองจาก ยี่สิบเก้า นัด ไม่ต้องพูดเลยว่าโควต้า ยู ซี แอล นะครับ เพราะ ถ้าเราเก็บแต้มเต็มได้เนี่ย ใน ยี่สิบเก้า เกมเนี่ย liverpool เนี่ยจะต้องมีแต้ม แปดสิบเจ็ด แต้ม แต่ liverpool เนี่ยหลุดกลุ่มมาตอนนั้นเนี่ยผ่านไป ยี่สิบเก้า เกม liverpool อยู่อันดับ แปด นะครับ อันดับที่แย่ที่สุดเนี่ยผ่านไปเกมที่สาม liverpool อยู่ที่อันดับ สิบหก อยู่ในโซนหนีตกชั้น นะครับ ซีซั่นนี้นะครับนี่คือภาพของ liverpool เนี่ยในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ต่อ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ไปดูที่ว่าในบอลถ้วยเป็นยังไงนะครับปรากฏว่าใน เอฟ เอ ครับ ไปถึงแค่รอบสี่นะครับก็โดนไบรตันเตะตกรอบในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบสาม แพ้ไป สองต่อหนึ่ง นะครับ จากนั้นในคาราบาวครับ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราก็ไปแพ้แมนซิตี้ซึ่งก็เป็น เต็งแชมป์ในถ้วยนี้นะครับ ซึ่งแมนซิตี้เนี่ย ก็ ชนะ เราได้สามต่อสองนะครับ ก็เป็นรอบสี่เหมือนกันนะครับแต่ในที่สุด ใน trophy นี้เนี่ยคาราบาวครับเป็นแมนยูคว้า trophy ไปได้นะครับ ใน ยู ซี แอล liverpool เนี่ยมาจอดป้ายในรอบน็อกเอาท์รอบสิบหกทีม เกมแรกเนี่ยวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสามนี่แหละนะครับปรากฏว่า liverpool เนี่ยนำอยู่สองประตูศูนย์แต่จากนั้น liverpool เนี่ยมาเสียห้าประตูรวดในบ้านตัวเองนะครับเกมรับเนี่ยอย่างเน่าเลยไม่ต้องพูดถึงเกมเยือนนะครับเพราะว่าสกอร์สองประตูต่อห้าเนี่ย liverpool ก็บุกไปแพ้ ให้เรอัลมาดริดเนี่ยซ้ำเข้ามาอีกนะครับ แพ้ให้ หนึ่งศูนย์ นะครับในวันที่สิบหกมีนาก็ตกรอบสิบหกทีม นะครับจากนั้นเรอัลมาดริดเนี่ยก็เพิ่งมา ถูกเตะตกรอบในรอบรองชนะเลิศนะครับ ถูกแมนซิตี้เนี่ยถล่ม ที่สนามเอติฮัดสเตเดียม จากภาพที่ออกมาที่ผมบรรยายมาเนี่ยนะครับ สิ่งที่หลายคนโฟกัสก็คือ liverpool เนี่ยขาดกองกลางนะครับ มันจะต้องแก้ด้วยกองกลางปรากฏว่า liverpool เนี่ยซื้อกักโปมาซื้อนุนเยสมา ไม่มีการเสริมกองกลาง ปรากฏว่ายืมอาตูมาก็ไม่ได้ใช้งานเลยลงเตะสิบสามนาทีเท่านั้นเองใน ยู ซี แอล จากนั้นก็ไม่ได้ใช้งานอาตูอีกเลยนะครับ ก็มีเสียงเรียกร้องมีเสียงบ่นนะครับ เอฟ เอส ซี เนี่ยโดนด่าเยอะมากนะครับโดยเฉพาะเหล่า the Kop ใน Facebook เนี่ยนะครับพวกกองเชียร์ดีกว่านะครับคือพวกนี้เนี่ยผมไม่ให้เครดิตว่าเป็น the Kop อะนะครับพวกนี้ราคาไม่ถึงนะครับ ปรากฏว่า เสียงเรียกร้องขอ กองกลางเข้ามาเสริมทีมแต่ผ่านตลาดที่มันปิดไปเรียบร้อยตลาดรอบสองในเดือนมกรา liverpool ก็ได้กักโปมาเท่านั้นเอง ซึ่งได้ในราคาที่สามสิบเจ็ดล้านนะครับก็โอเคเป็นราคาที่มันต้องตัดสินใจซื้อแหละ แต่ไม่มีกองกลางถูกใจยืมตัวมาก็ปรากฏว่าอาตูนี่ก็ เจ็บแล้วก็รักษาตัวตลอด แต่จุดเปลี่ยน มันอยู่ในเกมที่ liverpool เนี่ยเจออาร์เซนอลนะครับในเกมที่ liverpool เนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมที่กำลังลุ้นแชมป์อยู่อย่างอาร์เซนอลตอนนั้นเนี่ย อาร์เซนอลเนี่ย เตะมากกว่าแมนซิตี้แล้วก็แต้มนำแมนซิตี้อยู่แปดแต้ม บุกมานำ liverpool เนี่ย สองศูนย์ จบครึ่งแรก ความรู้สึกเนี่ยเจ็บปวดใจมากที่ดูอยู่หน้าจอนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยคล็อปตัดสินใจ ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงนั้นนี่แหละนะครับ นี่คือจุดเปลี่ยน มีปัญหาที่กองกลางใช่ไหม งั้นเอาแบ็กมาเล่นกองกลาง ให้เทรนต์มาเล่น invert fullback ปรากฏว่า ในครึ่งเวลาหลังเนี่ยนะครับ liverpool เนี่ยไล่ขย่มอาร์เซนอล ยิงไล่ตีเสมอ สองสอง เกือบจะได้ประตูชัยด้วยแต่อีบูเนี่ยตอนพุ่งเข้าไปหาลูกเนี่ย ใช้หน้าอกชนลูกนะครับแรมสเดลแล้วก็เลย ปัดลูกนั้นออกไปได้ นั่นน่ะมันเป็นช่วงทดทดเจ็บแล้วนะครับนาทีที่เก้าสิบบวกห้าแล้ว ถ้าลูกนี้ ข้ามเส้นประตูไปเนี่ย liverpool จะยัดเยียดความพ่ายแพ้กับอาร์เซนอล แต่ก็ทำได้แค่เสมอในแต่นั้นนะมันเป็นจุดเปลี่ยนนะครับ ขาดกองกลาง แต่ใช้แบ็กมาเล่นกองกลาง ปรากฏว่าหลังจากนั้น liverpool เนี่ยยกระดับดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับบุกไปชนะลีดส์ยูไนเต็ดหนึ่งต่อหกนะครับวันที่สิบแปดเมษายนสองพันยี่สิบสามนะครับถัดจากนั้นมาเก้าวัน เก้าเมษายนเนี่ยเสมออาร์เซนอลนะครับ ตอนนั้นเนี่ย liverpool เนี่ยอยู่อันดับแปดความหวังที่จะลุ้นโควต้า ยู ซี แอล เนี่ยริบหรี่มากแต่ถัดจากนั้นเนี่ยนะครับ liverpool ก็เปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันที่ยี่สิบสองเมษายนนะครับ ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่มาในโฉมใหม่นะครับลูกทุ่มมหาปลัยนะครับแต่ liverpool ก็เบียดเอาชนะได้สามต่อสอง ยี่สิบเจ็ดเมษายน liverpool บุกไปชนะเวสต์แฮมหนึ่งต่อสองนะครับยังเก็บคลีนชีทไม่ได้แต่เกมรับเนี่ยเริ่มยกระดับดีขึ้นเกมรุกดูดีขึ้นนะครับ สามสิบเมษายนเกมดราม่าก็เกิดขึ้น liverpool เจอ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ปรากฏว่า liverpool เนี่ย นำอยู่ดีๆนะครับจากนั้นท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยก็ยิงไล่มาเรื่อยไล่มาเรื่อยไล่มาเรื่อยแล้วก็มาตีเสมอจากริชาร์ลิสัน ในช่วงทดเจ็บ มันน่าจะเกม ด้วย liverpool เนี่ยทำแต้มหล่นแล้วก็หมดหวัง ในการลุ้นโควต้า ยู ซี แอล แล้ว แต่และนะครับก็มีดราม่ามากกว่านั้น ประตูที่ ตามมาหลังจากนั้นที่ทำให้ liverpool เนี่ยเก็บสามแต้มได้ชนะสี่ประตูสามนะครับ แล้วก็ถัดจากนั้น liverpool เนี่ยก็เริ่มขันน็อตเกมรับดีขึ้นนะครับเพราะมีเวลาพักมากขึ้นนะครับเจอฟูลแลม ชนะฟูลแลมหนึ่งประตูศูนย์จากลูกจุดโทษของโมนะครับแล้วก็ ถัดมาเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็เป็นจังหวะที่โมเนี่ยนะครับ พุ่งไป ยิงลูกที่ พี่ยักษ์โขกชงเข้าไปให้ จังหวะแรกเนี่ยโมเนี่ย ยิงและมันโดนไม่ถนัดนะครับ โมก็ดีดซ้ำอีกทีหนึ่งก็เป็นประตูไปนะครับ ก็ชนะ หนึ่งศูนย์ สองเกมคลีนชีทได้แล้วก็ล่าสุดนะครับชนะเลสเตอร์ ศูนย์ต่อสามนะครับ ยิงสบายเลยแล้วก็เป็นการ สร้างปรากฏการณ์จากปี สองพันเจ็ด ที่เป็นสเกลเซอร์ ทำประตูในเกมเดียวกันได้สองคนนะครับตอนนั้นเนี่ย เป็นล็อบบี้ฟาวเลอร์กับ ซี วี จี นะครับ ทำประตูได้เป็นสเกลเซอร์ทั้งคู่นะครับ เกมล่าสุด liverpool เนี่ยได้ประตูจากเคอร์ติสโจนส์สองลูกนะครับแล้วก็เทรนต์มายิงฟรีคิกสุดสวย ชนะเลสเตอร์ สามต่อศูนย์ นะครับทั้งสามประตูเป็นสเกลเซอร์ทั้งหมดแล้วก็ มันคลาสสิก อีกอย่างหนึ่งก็คือโมจัด แฮตทริกด้วยลูกแอสซิสต์ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งสามลูกลูกที่แอสซิสต์ง่ายที่สุดก็น่าจะเป็นลูกแอสซิสต์ให้เทรนต์นี่แหละนะครับเขี่ยนิดเดียวเท่านั้นเองเปลี่ยนจุดนะครับแล้วก็เทรนต์ก็กดแล้วลูกก็พุ่งไปฮุกลงเข้าประตูไป liverpool เนี่ย เหลือภารกิจที่จะต้องทำอีกสองเกมที่เหลือเนี่ยนะครับก็คือเจอแอสตันวิลล่าในบ้านจากนั้นก็ บุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันซึ่งตกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็น่าจะเป็นบ๊วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ คลิปนี้จะโพสต์ใน matchday ที่ liverpool เนี่ยจะลงเล่นกับ แอสตันวิลล่าซึ่งเป็นเกมสั่งลาเจมส์มิลเนอร์แล้วก็เจ้าบ๊อบบี้นะครับแล้วก็มีผู้เล่นที่จะต้องจากไปก็มีเดบี้กีต้าแล้วก็ออกซ์นะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาของการถ่ายเลือดครั้งใหญ่นะครับเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้ใครมั่งนะครับแต่มีข่าวมาเยอะ แต่ ปัญหา ที่ ทำให้ liverpool เนี่ยนะครับ จากทีมที่ ลุ้นในทุก trophy ต้องมา หลุดจากการลุ้นแชมป์เนี่ยผ่านไปแค่สิบสองเกมนะครับ เตะไปสิบสองเกมเนี่ย liverpool เนี่ยเก็บชัยชนะได้แค่สี่เกมเท่านั้นเองชนะสี่เสมอสี่แพ้สองนะครับ ผ่านไปยี่สิบเก้าเกม liverpool แพ้ไปถึงเก้าเกมเสมอแปดนะครับ ทำแต้ม หล่น มากมายมหาศาลนะครับจากแปดสิบเจ็ดแต้มในยี่สิบเก้าเกมที่ควรจะเก็บแต้มเต็มถ้าสมมติเก็บเต็มได้นะครับ liverpool เนี่ยทำหล่นไปถึงสี่สิบสามแต้มเก็บได้แค่สี่สิบสี่แต้ม แต่จุดเปลี่ยนก็เกิดจากเกมที่เสมออาร์เซนอลที่ผมว่านี่แหละนะครับเสมอ สองสอง การเอาแบ็คมาเล่นกองกลางนะครับนั่นคือจุดเปลี่ยนจากนั้นทุกอย่างลดระดับขึ้นมาดีขึ้นมาหมดเลยนะครับ ในช่วงที่อยู่ในช่วงของ ความ เจ็บปวดเจ็บช้ำกับผลงานที่ย่ำแย่เนี่ยนะครับ เกมที่ทำให้ใจชื้นคิดว่าเฮ้ยมันเริ่ม น่าจะกลับมาสู่เส้นทางที่ดีขึ้นมาได้ก็คือเกมที่เปิดบ้านชนะแมนยู เจ็ดประตูต่อศูนย์ ชนะเจ็ดประตูต่อศูนย์ นะครับขอย้ำสามรอบชนะเจ็ดประตูต่อศูนย์ในวันที่ห้ามีนาสองพันยี่สิบสามนี่คือเกมประวัติศาสตร์ในรอบเป็นร้อยปีนะครับ ชนะคู่อริที่แย่งชิงความยิ่งใหญ่ในลีกพรีเมียร์ลีกนี่แหละลีกอังกฤษเนี่ยนะครับมีสองสองทีมเนี่ยแหละครับ ช่วงชิงความยิ่งใหญ่กันจาก เมืองบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ เนี่ยเป็นประวัติศาสตร์มันน่าจะดีขึ้นแต่ปรากฏว่าสองเกมถัดมา liverpool เนี่ย ไปแพ้บอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ จากนั้นบุกไปแพ้แมนซิตี้อีกสี่ประตูต่อหนึ่ง เสมอเชลซี ศูนย์ศูนย์ ไอ้ใจที่ฟูขึ้นมาจากชนะ เจ็ดศูนย์ หมดเลยนะครับแล้วก็มาโดนอาร์เซนอลเนี่ย จัดเข้ามาก่อนสองดอกแล้ว liverpool ก็มาไล่ตีเสมอ นั่นน่ะเป็นจุดเปลี่ยน นะครับจากนั้น liverpool ก็เข้าเบรกมาเจ็ดเกม การเอาแบ็กมาเล่นกองกลาง เกิดปรากฏการณ์อะไรบ้างนะครับ พัฒนาการของแนวรับดีขึ้นนะครับเก็บคลีนชีทในสามเกมหลังรวดเลยนะครับ ชนะฟูลแลม หนึ่งศูนย์ ชนะเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งศูนย์ บุกไปชนะเลสเตอร์ ศูนย์ต่อสาม นะครับไปเล่นเกมเยือนและไม่เสียประตู นะครับ ฟานได ก็ยกระดับดีขึ้นนะครับมีแอสซิสต์นะครับ จัดการป้องกันลูกสำคัญสำคัญได้เยอะนะครับอีบูเนี่ยนะครับเล่นในมิติใหม่ ถ่ามา cover พื้นที่ ดวลกับผู้เล่นตัวริมเส้น ของคู่ต่อสู้ เกมรับของ liverpool ดีขึ้น เทรนต์มาบัญชาการเป็น quarterback คุมเกมทั้งหมดของ liverpool นะครับคุมทิศทางของเกมนะครับผลงานเฉพาะของเทรนต์เนี่ย ต้อง ใส่ดาวเข้าไปห้าดาวเลยนะครับ แอสซิสต์เยอะที่สุด ตั้งแต่วันที่เก้าเมษายนไม่มีใครผลงานดีเท่าเทรนต์อีกแล้ว จ่ายบอลทะลุทะลวงไปข้างหน้าได้มากที่สุดนะครับ key pass เยอะสุดนะครับ แล้วก็ เป็นผู้เล่นที่สัมผัสบอลเยอะที่สุดในสนาม รวมเนี่ยในทุกเกมเนี่ยเทรนต์เนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับฟุตบอลเยอะที่สุดนะครับแล้วก็ตัดจังหวะสำคัญสำคัญได้เยอะมากนะครับนี่เฉพาะเทรนต์นะ ยังไม่รวมพัฒนาการของคนอื่นอีก อย่างเคอร์ติสโจนส์นะครับ ฟาบินโญ่เนี่ย จากที่หลายคนบ่นว่าหมดแล้วหมดแล้วเพราะเรียกร้องหากองกลางนะครับฟาบินโญ่ก็ยกระดับขึ้นมาอีกนะครับเคอร์ติสโจนเนี่ยนะครับ โผล่ขึ้นมาเป็นความหวัง เคอร์ติสโจนตอนนี้เนี่ยฟอร์มฉูดฉาดบาดตามากเกมเจอกับเลสเตอร์เป็น man of match นะครับ เคลื่อนที่ถูกใจมากนะครับมีบอลไม่มีบอลแล้วก็เล่นบอลไม่ล่ำไรเลยนะครับเล่นบอลง่ายเล่นฉลาด อยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็สอดเติมไปไอ้วิธีการเล่นแบบนี้เนี่ยเดิมอะคล็อป ใช้งานเจ้าโรโบสอดเข้าไปแต่ตอนนี้นี่เปลี่ยนตัวเล่นนะครับ ตัวที่สอดเข้าไปเนี่ย แทนที่จะเป็นเจ้าโรโบ เอาเคอร์ติสโจนสอดเข้าไปได้ผลมากกว่าเพราะเคอร์ติสโจนเนี่ย มีทักษะที่ดีเล่นบอลด้วยเท้าได้ดีทั้งสองข้างนะครับ จบสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องซีซั่นนี้เนี่ยเคอร์ติสโจนเนี่ย ยิงไปสามแอสซิสต์หนึ่งนะครับเยอะที่สุดในชีวิตแล้วก็ลงเล่นเป็นตัวจริงต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่เก้าเมษายนนะครับต่อเนื่องมายาวเลยนะครับถึงวันที่สิบหกพฤษภาคม นี่คือความโดดเด่นของเคอร์ติสโจนนะครับต้องใส่ดอกจันหลายๆดอกเลย กักโปก็พัฒนาตัวเองขึ้นมา โมก็ผลงานดีขึ้นตอนนี้ยิงเกือบยี่สิบลูกแล้วซีซั่นนี้โมจะทำทะลุยี่สิบลูกใน premier league แล้วก็แอสซิสต์สองหลัก ตอนนี้โมทำผลงานทะลุสถิติแอสซิสต์ของเมซุสโอซิลแซงผลงานของพอลสโคลนะครับในด้านการแอสซิสต์นะครับแค่เอาแบ็คมาเล่นกองกลางก็เกิดความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และนี่คือมิติใหม่ที่เราสามารถคาดหวังอะไรได้ว่าซีซั่นต่อไปจะเป็นยังไงตอนนี้ขอ เจ็ดสิบเอ็ด แต้มเก็บชัยชนะอีกสองเกมนะครับก็คือเกมเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่าแล้วก็บุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันจากนั้นที่เหลือเราไปว่ากันในซีซั่นหน้าและเราไปลุ้นว่าทีมอย่างนิวคาสเซิลหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดสองเกมถ้าเขาชนะได้สองเกมยอมเขาไม่เป็นไรนะครับตอนนี้การันตียูโรป้าแล้วผมมั่นใจว่า liverpool เนี่ยเก็บชนะได้อีกสองเกมแน่นอนเพราะตอนนี้เนี่ยทุกอย่างความมั่นใจนะครับจังหวะการเล่นนะครับนักเตะยังมีแค่บางตำแหน่งเท่านั้นเองยังพัฒนาได้ไม่สุดแต่จะดีขึ้นแค่เอาแบ็คมาเล่นกองกลางเรียกหากองกลางมากนักใช่ไหมนั่นไงเราได้กองกลางที่ฝีเท้าระดับโลกเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับเล่นแบ็คได้ด้วยนะครับสวัสดีครับ